น้ำทั่วบ้านบันไดไปสองขั้นขั้นที่สามแล้ว ตอนนี้ก็เอออยู่ขนาดนี้นะครับไม่เป็นไรครับกำลังจะกลับบ้านแล้วครับ อันนี้ก็ทางเข้าหน้าบ้าน ลอยคอแล้วไม่มีอะไร เทียบกับบันไดขนาดนั้น ปลั๊กไฟอยู่สูงประมาณสองฟุตโอเคได้ ตัดไฟแล้ว นี่เราอยู่ที่หมู่บ้านทิพย์มณฑล สภาพน้ำท่วมอ้าวเสื้อเวโลไทยแลนด์ยังอยู่ ระดับน้ำก็ประมาณนี้นะครับ ชาวบ้านก็ สะพายเรือก็อย่างสนุกสนานนะครับ เราพลิกวิกฤตเป็นโอกาสครับขณะนี้จากความวุ่นวายในหมู่บ้านเราเปลี่ยนเป็นความเงียบสงบ
ไม่มีคน ไม่มีคนอยู่
ครับ
ไม่มีคนอยู่เลยสงบ
เอาไว้ให้น้ำไฟตัดข้าวหนีใช่ไหมครับ ผมมีเสบียงอยู่นะครับว่างๆก็มาด้วยก็ได้
ครับที่ที่บ้านมีอยู่แต่ห้องน้ำแหละไม่มี
ครับ อะไรนะครับ
รอไฟรอไฟตัดอย่างเดียว
ไม่ผมผมผมตัดไฟล่างแล้ว แล้วมีเครื่องกรองน้ำก็กรองน้ำต้มน้ำไว้อยู่ถ้าขาดน้ำก็แวะมาเอาได้ ครับ เนี่ยครับพายเรือกันเห็นๆเลยครับ ผู้ชายพายเรือครับ ของแท้ อันนี้เนื่องจากว่าน้ำมันเอ่อขึ้นนะครับเราก็เลยต้องยกถังขยะสูงขึ้นกันถังขยะลอยหนีครับ อันนี้ หน้าที่หลักพ่อบ้านสองหลัง รวมทั้ง ทุกหลังในซอยหายกันหมดครับ อันนี้เรากำลังจะเดินไปหน้าหมู่บ้านซึ่งเป็นบ้านอีกบ้านหนึ่งนะครับ สบายสบายครับ สรุปตอนนี้ทั้งซอยผมเป็นผู้ดูแลแล้วนะครับ อ่า ยังมิเตอร์ไฟยังห่างน้ำอีกประมาณเมตรหนึ่งครับ เกือบเมตรเกือบเมตร จะสังเกตว่า สังเกตที่ถุงขยะนะครับ อ่าถุงขยะถุงนี้นะครับ น้ำยังมีทิศทางการไหล จากของมหาสวัสดิ์ลงไปทางทิศใต้นะครับก็คือถนนบรมราชชนนีนะครับ ไหลอย่างช้าๆนะครับ คือน้ำได้ล้นแนว แนวกั้นของชาวบ้านนะครับกั้นไว้ประมาณฟุตหนึ่งก็ล้นไปแล้วครับ นี่จะเป็นเวิ้งน้ำกลางหมู่บ้านนะครับ ยังอยู่นะ ครับ แต่ไฟก็ร้อนนะครับ ผมมีเตาแก๊สอยู่ครับ อ๋อครับไม่เป็นไรถ้าถ้าถ้ายังไงก็เดี๋ยวค่อยคุยกันก็ได้ครับ ครับครับครับ อันนี้เวิ้งน้ำนะครับในหมู่บ้าน นั่นเป็น นะครับชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยครั้งนี้นะครับ นี่เป็นอาคารชุดนะครับคอนโดมิเนียมอาคารสองนะครับ ซึ่งสภาพน้ำก็เหลืออีกสองขั้นนะครับสองสามขั้นจะขึ้นถึงระดับข้างบนครับ สิ่งมหัศจรรย์นะครับเป็นเรือยางนำเข้าจากต่างประเทศนะครับเรือลมเรือลมเป่าลมพอง มีทั้งภาษาจีนภาษาอังกฤษนะครับดูการใช้งานก็น่าจะโอเค นะครับเป็น เป่าลมพองไว้ได้ อ๋ออยู่ซอยสี่นู่นนะครับ
ค่ะค่ะ สาธุถ่ายรูปแล้วมองมอง
นะครับแปลวิกฤตเป็นโอกาสนะครับน้องก็เล่นแพอย่างสนุกสนานสวนสยามวิ่งมาหานะครับ รถตู้ที่จอดไว้นะครับระดับน้ำก็ล้อรถตู้ครับมิด หลังบ้านพี่สาวน้ำขนาดนี้ นี่เป็นสภาพ หน้าบ้านของพี่สาวนะครับ ระดับน้ำขึ้นแค่ไหนต้อง เทียบเอากับท่อนะครับ อ่านี่ ก๊อกน้ำหน้าบ้าน สูงระดับนี้ในบ้านไม่ต้องพูดถึงเท่ากันแน่นอน ทั่วถึงเท่าเทียม ครับ หน้าบ้านพี่สาวนะครับ ท่วมขนาดนี้ครับ อันนี้บ้านเพื่อนบ้านนั่นก็ญาติญาติกันเพื่อนบ้าน สภาพความเวิ้งว้างของผิวน้ำ อันนี้ โอ้โหสมชื่อสมชื่อ อิฐมวลเบา ลอยน้ำได้สมชื่อนะครับอิฐมวลเบา ทั้งหมู่บ้านแทบจะเป็นหมู่บ้านร้างแล้วครับ ชาวบ้านหนีกันไปหมดส่วนที่อยู่ที่สูงก็ตุนเสบียงกันไว้นะครับ ขยะมาไม่ต้องพูดถึง มาอยู่แล้ว ไม้พายไม่มีก็ต้องดัดแปลงเอาตาม ตามยถากรรมนะครับอันนี้ความสามารถส่วนบุคคลห้ามลอกเลียนแบบนะครับไม้พายไม่มีครับเลยไม้ตักขยะมาดัดแปลงอะครับ ชีวิตก็ต้องดิ้นรนอย่างนี้ครับ อันนี้ มินิมาร์ทเรายังเปิดนะครับ <laughs> น้ำท่วมแค่ไหนมินิมาร์ทเราไม่เคยปิด อันนี้ ร้านณรงค์กรนะครับเปลี่ยนสภาพเป็นตลาดน้ำไปได้ทันทีทันใดนะครับ <laughs>
เดี๋ยวไลฟ์เป็นแผ่นให้แผ่นหนึ่งนะ
ได้ไม่มีปัญหาครับ <laughs> ได้อันนี้ร้านณรงค์กรเราอยู่เคียงข้างประชาชนนะครับไม่ไม่ได้ถอย สภาพในหมู่บ้าน ปากซอยหน้าหมู่บ้านนะครับตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่เดิน <laughs> ไม่ใช่เดินทางเรียกว่าเดินนะครับ ไปที่ปากซอยนี่ครับ บรมราชชนนีหกสิบสี่แยกหกสิบสี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าถนนบรมจะเป็นคลองบรมจริงหรือเปล่านะครับ อันนี้ตู้ชุมสาย พี เอ็ม ที โอ หนึ่งครับ อันนี้บ้านริมน้ำ <laughs> ดูตะวันตกดินข้างกองขยะ นี่นะครับ หน้าหมู่บ้านเรานะครับมีคลอง ระดับน้ำก็ประมาณนี้ครับ เดินแมงไหนดีครับ
บ้าน
อ๋อ อยู่ข้างในใช่ไหมครับแล้วจะถอยไหมครับหรือว่ารอดูไฟก่อน รอดูไฟก่อน เหมือนกันนะครับ นี่ก็สภาพรถยนต์ปักซอยนะครับ ลูกน้ำครับ <laughs> ไม่มีอะไรชีวิตไม่คิดมาก และแล้วเราก็มาสู่หน้าหมู่บ้านนะครับ อ้าวรถยังวิ่งได้อยู่หนึ่งเลน <laughs> ตอนนี้สภาพกลายเป็นคลองแล้วครับอันแน่มีมอไซค์รับจ้างวิ่งด้วยนะครับไม่ธรรมดาครับหมู่บ้านเรา สังเกตนะครับกระแสน้ำไหลจากหลังหมู่บ้านออกหน้าหมู่บ้านนะครับวิ่งไปตามคลองควายครับ นี่คือ อ่านี่นะครับพิกัด บรมหกสิบสี่ครับ บรมเจ็ดสิบนะครับ อ่า ข้างบนมีรถทหารวิ่งบริการอยู่ ทางขึ้นบรมด่วนบรม สภาพน้ำอย่างที่เห็นนะครับ ไกลสุดลูกหูลูกตา
อ่ะมาคุยเรื่องแบบ
ถ่ายเก็บไปให้ครับ
ฮะ
ถ่ายเก็บไปให้ครับ
โอ้หวังว่าออกข่าวนะครับ
อ่าแล้วนะครับ
ขอช่องแบบแปดสีทีวีเพื่อเจ้านาย โอเคครับ
ยังมีเบียร์อีก
ไอเดีย ไม่กูไม่สบายเหรอ
คืนนี้ที่หมู่บ้านทิพย์มณฑลของเรานะครับ น้ำท่วม แต่ก็ยังอยู่ได้ เพราะไฟยังไม่ตัด
เปลี่ยนพฤติกรรมแล้ว
กลางหมู่บ้านนะครับ นี่กลางหมู่บ้านนะครับ เรือเครื่องผ่านกลางหมู่บ้านเห็นเห็นนะครับ